สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเราจะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจะที่มารับชมแนวทางและก็มาเป็นกำลังใจให้กับแม่จอยเส้นเดียวกันเนาะจ้า มาพบกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์จากหุ้นดาวโจนส์รอบปกติจากวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้าจากเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดจากมื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าละกะ ตามเคยจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยใน ความ ผิดพลาด นิดหนึ่งเนาะจ้าสำหรับหุ้นนิเคอิกับหุ้นดาวโจนส์รอบปกติวันที่ ยี่สิบสี่แอดจอยทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งแต่เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคจ้ะเสียงหาย ทำคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกอย่างเขียนเสร็จเรียบร้อยเบิดทุกอย่างผลปรากฏว่าเสียงหายเสียงบ่มีเสียงเบาก็อาจสิมา ทำคลิปให้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าอันนี้คือแอดจอยอาจสิอธิบายให้เนาะอธิบายเอาเนาะจ้ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขียนใหม่ก็อาจสิเปลืองหน้ากระดาษแล้วก็เสียเวลาเนาะจ้ะอาจสิได้แค่ อาจสิได้เด่นตัวเดียวเนาะจ้ะเด่นตัวเดียวสำหรับตัวประกบคู่อาจสิได้ตัวเดิมๆเนาะเพราะฉะนั้นก็ขออธิบายให้ละกันเนาะจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะถ้าเกิดว่าสิเอาคลิป ตัวที่ว่าเสียงบ่มีเสียง เบาลงไปพี่น้อง เอฟ ซี รับชมคลิปก็อาจสิบ่ค่อยสะดวกเนาะจ้ะ อันนี้คือ ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะผิดพลาดทางเทคนิคในการทำคลิปนิดนึงจ้ะบวกกันเนาะ ก่อนสิไปรับชมแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้าหูสึกว่าเสียงสี ดังอยู่เนาะจ้ะสำหรับคลิปนี้ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนเก้าจากก่อนทั้งสิไปรับชมหุ้นดาวโจนส์แนวทางใหม่ของมื้อนี้ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันก่อนจ้ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนเก้าที่ผ่านมาจ้ะก่อนสิรับชมแนวทางใหม่ก็มาเบิ่งผลแนวทางเก่ากันก่อนจ้า สำหรับหุ้นดาวโจนส์ของวันที่ ยี่สิบเอ็ดจ้ะดาวโจนส์รอบปกติให้ไปที่เด่นเก้ากับหนึ่งวิ่งรูด โอ้โหหนึ่งนี่คือหนึ่งกับศูนย์นี่เดินยาวเลยเนาะวันที่ยี่สิบเอ็ดคำนวณได้หนึ่งอ่ะหนึ่งมาอยู่ด้วยจ้ะเด้อ อ่ะสำหรับผลของเฮาจ้ะ สามตัวบนออกสามสามหกจ้ะสามสามหกพลาดไปเนาะจ้ะของเฮามีสามเก้าเก้าสามเนาะกับหัวได้อีกค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านได้นำไปเป็นแนวทางกับหัวนี่ได้บุญเนาะจ้ะเน้นๆเลยเก้าสามแต่อาจจะหลายกลับนิดหนึ่งเนาะจ้ะ สำหรับสองตัวล่างจ้ะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดจับคู่เสียดไปพลาดไปแต้มเดียวเนาะหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกมาหนึ่งเจ็ดเข้าเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งจ้ะอันนี้คือแอดจอยติ๊กเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะว่าทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งเราจะเสียหายจ้ะ อ่ะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาจ้ะสำหรับล่างสายวิ่งสายรูดของเขาฐานนำหนึ่งไปวิ่งไปรูดเราจะได้ล่างตรงๆหนึ่งเจ็ดจะสำหรับดาวโจนส์รอบปกติ ที่ผ่านมาจะโอ้โหสายเมื่อยของเขาถือว่าปังได้แบบต่อเนื่องมาได้แบบต่อเนื่องเนาะวันที่ยี่สิบนี่ก็คือ หนึ่งเก้าบนเนาะจ้ะเมื่อนี้ วันที่ยี่สิบเอ็ดคำนวณได้หนึ่งหนึ่งยังอยู่แต่ว่าจับคู่พลาดไปอีกเนาะเสียดไปนิดเดียวอ่ะสายเมื่อยสายวิ่งสายลูดของเฮาเข่าตรงๆจะหนึ่งเจ็ดส่วนตัวประกบคู่มื่อนี้พลาดไปอีกนิดเดียวเนาะจ้ะ สายวิ่งสายลูดของเฮาถือว่าปังได้แบบต่อเนื่องเนาะสำหรับวันที่ยี่สิบสี่มื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อจากกับแนวทางหุ้นดาวโจนส์รอบปกติของเฮาจ้า แนวทางสีมาตามสูตรให้หรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นอีกทีหนึ่งเนาะจะสำหรับหุ้นดาวโจนส์นี่ปิดไป สองวันติดเนาะวันเสาร์วันอาทิตย์แถมวันจันทร์นี่ วันจันทร์นี่ ปิดไปอีกเนาะอันนี้คือเป็นผลของวันจันทร์แต่ว่าผลออกตีสี่เนาะจ้ะก็สิเป็นของวันที่ยี่สิบสี่เนาะวันที่ยี่สิบสามอาจสิเป็นของวันอังคารเนาะจ้ะปิดไปอีกมือหนึ่งแนวทางสี่มาตามสูตรให้หรือบ่รอลุ้นไปด้วยกันจ้ะ สำหรับหุ้นดาวโจนส์ค่ำคืนนี้วันที่ยี่สิบสี่เลขเด่นจะให้ไปที่เด่นสี่กับเจ็ด เจ็ดกับสี่วิ่งลูดจ้ะสายวิ่งสายลูดของเฮาถ้ามักถ้าชอบกันนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะจะถ้าบ่ มักตัวที่จะประกบคู่ให้เนาะเพราะว่าตัวประกบคู่นี่ถือว่าพลาดไป พลาดไปหลายวันติดเลยเนาะสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮานี่ถ้านำไปวิ่งไปลูดนี่ถือว่าปังๆต่อเนื่องจะมากันในแบบต่อเนื่องสำหรับสายวิ่งสายลูดของเฮาเนาะจ้ะ สำหรับ เลขเด่นสี่กับเจ็ดวิ่งรูดจะติดเบิ้ลเลขเด่นไว้จะเจ็ดเจ็ดกับสี่สี่จ้ะสำหรับเลขเบิ้ลสำหรับเลขเบิ้ลจะเบิ้ลเบิ้ลเลขเด่นจ้ะ เบิ้ลเด่นเบิ้ลเลขเด่นเจ็ดเจ็ดกับสี่สี่ถ้ามักถ้าชอบก็พิจารณาเบิ่งได้จ้ะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดจับคู่จ้ะตัวที่อาจารย์จับคู่ให้มี เจ็ดห้าเจ็ด อ่าเจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดสองตามด้วยเจ็ดสาม เด่นสี่วิ่งรูดสี่จะจับคู่สี่หกสี่เจ็ดคู่เด่นสี่แปดสี่เก้าสี่สาม สำหรับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดงวดก่อนมาแล้วเนาะแต่ว่างวดนี้ โอ้ถามาตัวหนึ่งเจ็ดตัวเดิมเขาวิ่งรูดไปแล้วแต่ว่าหนึ่งเจ็ดตัวเดิมหนึ่งก็รู้สึกว่าสวยอยู่เนาะ สำหรับตัวที่แอดจอยระบายสีลงไปนี่คือเป็นตัวเน้นจ้ะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดแอดจอยเน้นไปที่เจ็ดเก้า เจ็ดสองเด่นสี่วิ่งรูดสี่เน้นไปที่สี่เก้ากับสี่สามเบิ้ลเลขเด่นจะเจ็ดเจ็ดสี่สี่แอดจอยเน้นไปที่เบิ้ลสี่สี่ สำหรับเบิ้ลเลขเด่นนะ สำหรับแนวทางหุ้นดาวโจนส์ของเฮาวันที่ยี่สิบสี่แนวทางมื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้าอาจจะอธิบายหายนิดหนึ่งนอกจากพวกคลิปก่อนที่ทำลงไปนี่คือเสียงหายก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ แนวทางก็ตามนี่เลยจะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละค่ะนอกจากเผื่อมีตัวมักตัวชอบคอยตามจ้าแนวทางมีเข้ามีหลุดจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้ามื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้าขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า